สวัสดีครับ สารพันพัฒนาวันนี้เราจะพามาชมเมืองปัตตานีในมุมสูงกันบ้างครับ ซึ่งมุมสูงนี้ใครก็สามารถมารับชมกันได้ทั้งนั้น เพราะที่นี่คือ Skywalk ปัตตานี ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ ให้แก่ชาวปัตตานี และนักท่องเที่ยวได้สัมผัสเมืองปัตตานีในมุมมองใหม่ มุมที่สูงกว่าแบบพาโนรามาครับ Skywalk ที่ปัตตานีแห่งนี้มีวิวอลังการมากครับ มองออกไปทางทิศตะวันตกจะเห็นทะเลอ่าวไทยและแหลมตาชี ส่วนฝั่งทิศตะวันออกจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเขาทรายขาวหรือเขารังเกียบ พร้อมกับชมทัศนียภาพของผืนป่าชายเลนแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวครับ
เพื่อให้เป็นวิวความสวยงามบรรยากาศข้างข้างบน เหมือนเราได้เดินอยู่บนท้องฟ้า ได้เห็นธรรมชาติสวยงาม มีป่าชายเลน พืชพันธุ์นานาชนิด ได้เห็นความสวยงามของทะเล เวลาช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกดินจะสวยมาก
ขึ้นไปมันจะปลอดโปร่งมันจะได้รับบรรยากาศแบบใหม่ๆ
มี ไทยด้วยอะค่ะแบบเหมือนเราลอยอยู่บนอวกาศอะไรแบบนี้อะค่ะได้ชมวิวได้เห็น เพอด้วยมีสายบุรีได้เห็นทะเลเหมือนเราได้มาสำรวจเมืองของเราว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ที่ปัตตานีเราจะเห็นผู้คนมีการใช้งานร่วมกันระหว่างวัฒนธรรม และไม่ใช่เพียงแค่แหล่งท่องเที่ยว แต่เป็นเรื่องราวคนที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสันติ มีจุดเชื่อมโยงให้เป็นหนึ่งเดียวกันแบบแห่งนี้ที่ทุกคนขึ้นไปเปิดมุมมองใหม่ด้วยกันครับลองมาดูตัวเลขด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีกันสักหน่อยครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่องเที่ยวชาวไทยมาเยือนปัตตานีมากกว่า สองแสน คน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบ สองพัน คน นำรายได้เข้าจังหวัดรวมกันแล้วถึง แปดร้อยห้าสิบสี่ โควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักท่องเที่ยวชาวไทยมาเยือนปัตตานีประมาณ แปดหมื่น คน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประมาณ ห้าร้อย คนนำรายได้เข้าจังหวัดไป ล้านบาท เราก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในเร็ววัน เพื่อพี่น้องชาวไทยในทุกจังหวัดจะได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งนะครับ เพราะปัตตานียังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย อย่างมัสยิดกลางปัตตานี วัดช้างให้ ย่านเมืองเก่าปัตตานีที่รอให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสถึงความสวยงามครับ การที่ผู้คนในเมืองสามารถมองมุมกว้างของเมืองตัวเอง จะทำให้เห็นถึงปัญหาจุดเด่นจุดด้อย เกิดแนวความคิดที่มีต่อเมืองของตนเองลึกซึ้งยิ่งขึ้น อันนำไปสู่การพัฒนาเมืองในรูปแบบต่างๆครับ เราลองมาดูสกายวอล์กที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับ แต่ละที่เนี่ยสูงหวาดเสียว แต่คนก็ไปเที่ยวกันเยอะมากครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์มีสกายวอล์กที่สูงถึง สามพัน เมตร ที่ออสเตรียสูง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เมตร ที่สหรัฐอเมริกาเหนือแม่น้ำโคโลราโดสูง หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า เมตร ที่นอร์เวย์สูง หกร้อยสิบ เมตร และที่นิวซีแลนด์สูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตรครับ ส่วนสกายวอล์กที่ปัตตานีมีความสูง สิบสอง เมตร ประมาณตึก สาม ชั้น ยาว สี่ร้อย เมตร เริ่มเปิดให้เข้าชมความสวยงามมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ สะพานเนี่ยเขาทำมาทำมาด้วยเหล็ก แล้วก็มันแบบทนทานด้วยไง และบรรยากาศล้อมรอบที่นี่ก็คือแบบสามารถชมวิวได้ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วย วิวทะเล แล้วก็สถานที่จากด้านหลังนี้จะเป็นตัวเมืองนะคะ จากข้างหน้านี่คือเป็นวิวทะเล เป็นแหล่งดึงดูดอีกที่หนึ่งค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาชื่นชมในจังหวัดปัตตานี มันสามารถถ่ายรูปภาพได้หลายแง่มุมด้วยค่ะ สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์จุดนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เหมาะเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะถ้ามายิ่งช่วงเย็นๆก็น่าจะดีครับสถานที่ก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงอยู่
ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ที่เขาได้สร้างสกายวอล์กแห่งนี้ เพราะว่าคนต่างจังหวัดอื่นนะคะก็จะได้มาเที่ยวที่ปัตตานีก็จะได้มาชมสกายวอล์กที่เดียวในภาคใต้ด้วยค่ะ
สกายวอล์กเป็นพื้นที่แห่งความสุขความสวยงาม ทุกชาติทุกศาสนามาเที่ยวได้มาชมความสวยงามบรรยากาศที่สกายวอล์ก
สกายวอล์กปัตตานี นอกจากจะช่วยสร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่แล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะช่วยดึงดูดผู้คนให้มาเที่ยวที่ปัตตานีกันเพิ่มมากขึ้น ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกด้วยครับ สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร